ด้วยแนวคิดที่ชัดเจนของชายชาวจังหวัดตรังคนหนึ่ง ซึ่งเขาตั้งใจที่จะปลูกผักที่มีความปลอดภัยต่อตัวผู้บริโภคครับ จึงได้วางแผนเพาะปลูกแล้วก็ทดลองทำอะไรใหม่ๆ จนล่าสุดลูกค้ามาเยี่ยมถึงหน้าสวนแบบนี้เลยครับ
อันนี้แก่ไหมอย่างนี้แก่
นี่ครับไม่รู้ว่าจะขายให้ใครก่อนเลยนะครับแย่งกันซื้อแบบนี้ครับนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นที่แปลงปลูกพืชแบบผสมผสานเนื้อที่ประมาณแปดไร่ของนายเปลื้องช่วยรุยเกษตรกรในตำบลหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเนี่ยครับช่วงนี้ก็ต้องเร่งเก็บเกี่ยวกันหน่อยนะครับผลผลิตก็กำลังพร้อมที่จะขายกับลูกค้าที่เดินทางมาซื้อกันถึงแปลงแล้วนะครับที่แปลงปลูกผักแห่งนี้มีทั้งพืชไร่พืชสวนแล้วก็พืชผักสวนครัวนานาชนิดตั้งแต่กะหล่ำปลีต้นหอมผักชีคะน้าก็มีเห็ดหอมด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมาย นายเปลื้องเนี่ยบอกว่าตนเองตัดสินใจแน่วแน่ที่จะปลูกผักที่มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับเขาเล่าแบบนี้อย่างเช่นเรื่องของการกำจัดแมลงนี่ก็ต้องใช้วิธีการติดตั้งไฟเพื่อที่จะล่อแมลงไม่เข้ามาในพื้นที่การเพาะปลูกนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ พอพูดถึงการปลูกผักที่ดูประณีตแบบนี้แน่นอนครับคุณผู้ชมหลายคนอาจจะตั้งคำถามโอ้โหต้นทุนเอ่ยราคาเอ่ยเป็นยังไงราคาผักแต่ละชนิดเป็นอย่างไรนายเปลื้องเล่าให้ฟังครับ
แล้วต้นหอมผมก็ขายในในในพื้นที่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าราคาที่อื่นเป็นอย่างไร เราต้องการที่จะให้เป็นธรรมกับผู้บริโภคก็คือเราขายอยู่กิโลละหนึ่งร้อยบาท นะครับ ต้นหอมอ่าขึ้นจ่ายก็เหมือนกันนะครับ ผมขายผมทำทดลองปลูกทดลองขาย ก็เราก็ขายอยู่กิโลละหนึ่งร้อยบาท เรามีขายอยู่ที่อ่าอ่าตลาดท่างิ้ว แล้วก็ตลาดควนหนังขำผักชีก็เหมือนกันครับ สวยมาก อ่าผักชีเราก็ขายอยู่กิโลประมาณกิโลละหนึ่งร้อยบาทแต่ของมีจำกัดนะครับก็เนื่องจากเราจะเป็นส่วนใหญ่แล้วเราจะขายเองกะหล่ำปลี กะหล่ำปลีผมขายอยู่กิโลละห้าสิบบาทของสดทั้งหมดนะครับ
นายเปลื้องยอมรับนะครับว่าผักบางชนิดอาจจะราคาเท่าๆหรืออาจจะสูงกว่าท้องตลาดด้วยซ้ำแต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่เต็มใจมาซื้อเพราะมั่นใจในความปลอดภัยก็ทำให้ผลผลิตที่มีอยู่ตอนนี้ไม่พอขายนะครับเดี๋ยวปีหน้าเกษตรกรคนนี้เขาบอกว่าเตรียมวางแผนเพิ่มพื้นที่ปลูกให้มากกว่าเดิมไปด้วย ขณะที่หนึ่งในลูกค้าที่มาอุดหนุนบอกว่าก็พวกเขาเองยืนยันในสิ่งที่นายเปลื้องบอกเมื่อกี้เลยนะครับว่าการมาซื้อผักที่นี่ปลอดภัยแน่นอนครับ
จะมาซื้อที่บ้านพี่เปื้องหมดเลย ค่ะ แต่ก็ต้องถูกกว่าแหละมันปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไม่มีสารเคมีแน่นอนเรามั่นใจ
ล่าสุดในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีมานี้นายเปลื้องยังได้ทดลองปลูกพืชผักเมืองหนาวอีกด้วยนะครับปลูกที่ตรังนี่แหละครับโดยได้เรียนรู้ถึงข้อจำกัดแล้วก็การจัดการแปลงเรื่องของการให้สามารถดูแลได้ดีขึ้นนะครับเพื่อให้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็มีราคาที่ดีขึ้นอีกด้วยครับ ที่เขาทดลองปลูกผักเมืองหนาวนี่เพราะว่าในพื้นที่จังหวัดตรังก็ต้องมีการสั่งผักเหล่านี้มาจากทางพื้นที่ภาคเหนือนะครับซึ่งบางครั้งการเดินทางไกลๆก็ทำให้ผักมันไม่สดนะครับถ้าสามารถปลูกได้สำเร็จในพื้นที่จังหวัดตรังก็อาจจะเป็นอีกโอกาสในการสร้างรายได้เหมือนกันนะครับ